งานเข้าอีก ดราม่าโยงป๊อกมารีน่า น้องสาวมาร์กี้ ชาวเน็ตถกเถียงสนั่น ดราม่าโยงป๊อกและมารีน่าครับงานเข้าอีกแล้ว จากกรณีเพจกระตุกต่อมเผือกออกมาโพสต์ปมร้อน นางเอกสาวกับพี่เขยครับว่า เอาแล้วเจ้าค่ะ มีกลิ่นตุๆ หลังนางเอกสาวหน้าเปรี้ยวเฉียว ในวงการบันเทิงเม้าส์สนั่นว่า เธอนั้นมีใจให้กับพี่เขยตัวเอง สายตาที่ชีมองพี่เขยนั้นแทบจะกลืนกิน แต่ตัวฝ่ายชายนั้นไม่ได้มีทีท่าอะไรนะ เพราะบางทีอาจจะมองว่าเป็นน้อง และมีหลายคนชอบว่าว่านางดีดาขณะเจอพี่เขยอีกด้วย ส่วนด้านภรรยาจริงๆน่ะหรอ ได้แต่มองตาปริบๆ เอาจริงๆส่วนตัวมองว่าอย่าเกินหน้าเกินตาแฟนตัวจริง และที่สำคัญเขาเป็นพี่เขยนะคะ แฮชแท็ก คิดว่าใครบ้างที่ไม่กลิ่นตุตุ แฮชแท็ก อย่าเดามั่วเด้อ ฮ่าฮ่า ขณะที่ก็มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งครับเข้าไปคอมเมนต์โยงไปถึงนางเอกสาว อย่างมารีน่า บาเล็นซิเอก้า น้องสาวนางเอกดังคุณแม่ลูกแฝด อย่างสาวมาร์กี้ ราศรี ภรรยาของหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์จนได้ ซึ่งก็มีคนเข้ามาโต้แย้งเห็นต่างจนกลายเป็นดราม่าสนั่นเพจ อาทิบอกว่าเราว่าไม่ใช่ เขาไม่คิดแบบนั้นหรอกมั้ง เขาแค่ร้องเพลงด้วยกันมั้ง คอมเมนต์นี้ครับก็บอกว่าเขาก็ปกติแหละ เพราะเพจก็บอกอยู่ว่าพี่เขยไม่ได้มีทีท่าอะไร ส่วนเมนต์นี้ครับก็บอกว่าน้องสาวมาร์กี้เขามีแฟนหล่อมากนะคะ รู้ยัง มรนนางมีแฟนแล้วนะ ทำไมคนถึงมองว่าเป็นมรน ส่วนกระแสข่าวเมาส์จะออกมานั้นจะจริงหรือเท็จอย่างไรนั้น ก็ต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวเองแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ